พระคาถาเรียกลาภหลวงปู่ศุขวัดมะขามเฒ่า พระคาถานี้ศักดิ์สิทธิ์มาก ใช้เรียกคนเรียกลาภ ให้คนทั้งหลายมาช่วยเรา สนับสนุนเรา ทำมาค้าขึ้น มีโชคมีลาภ สำหรับท่านผู้มีจิตศรัทธา อยากจะมีโชคมีลาภ ทำมาค้าขึ้นให้ดีกว่าเดิม หรือเพิ่มเติมมากขึ้น ลองสวดหรือฟังพระคาถาศักดิ์สิทธิ์นี้ พระคาถาเรียกลาภ ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วสวดพระคาถาว่าตามนี้นะครับ โอมมหาโพโค โชคะวันตัง เอหิเอหิ มานิมามา ธนะปาทัง มากะมายัง อัคคะโต ปารติโย วันทิตวา นะมามิหัง